สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเตชะ ทับทองซัดอย่าโลกสวยลั่นแรงถึงนักกีฬาบางตัวที่เคยจิกกัดสลิ่มจากกรณีดราม่าวงการกีฬากับการเมืองโดยประเด็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชูสามนิ้วกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ได้เข้ามาดูการแข่งขันจนเกิดเป็นกระแสครั้งใหญ่ก็เหมือนยังไม่จบลงง่ายๆแม้จะมีการออกมาชี้แจงเรื่องภาพดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดเตชะ ทับทองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุยังไงก็ทีมชาติยังไงก็เชียร์แต่ไม่ต้องมาโลกสวยบ่นใครๆว่าอย่าเอาการเมืองมาเปื้อนกีฬาแต่ก็เห็นชัดว่านักกีฬาบางตัวโพสต์ชัดจิกกัดสลิ่มดูน้องคงไม่ได้หิวขนมหวานหรอกมั้งเริ่มไว้ก็จบให้เป็นอย่าโลกสวยโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้แชร์ข่าวของบุ๋มบิ๋มนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพูดถึงสลิ่มโดยเตชะระบุว่าแต่สมาคมเขาก็แถลงแล้วนะว่านักกีฬาไม่ฝักใฝ่การเมืองอ้อข่าวเก่านะพวกเราไม่มีอะไรละมั้งอาจจะแค่แอดมินเหมือนอีกคนที่เขาอ้างก็เป็นได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ